ในห้องโถงจ้ะเกิดพ.ศ. 2533อายุ34ย่าง35โอ้ประตูความขัดแย้ง กฎระเบียบเรื่องงานวุ่นวายสับสนมาตั้งแต่ต้น นะคะ เครียดนิดนึงใครทำงานเอกสารหรือใครเป็นตำรวจทหารก็ไม่เท่าไหร่แต่ระวังเรื่องความขัดแย้งนะ22 23 24ไม่ค่อยสู้ดี งานจะจุกจิกปวดหัวเรื่องกฎระเบียบนะคะต้องเป๊ะนิดนึงนะคะคุณน่ะแต่เป๊ะมากเกินไปก็ไม่ดีด้วยเหมือนกันบางเรื่องแต่ถ้าเกิดว่าจะ save ตัวเองบางทีมันก็ต้องเป๊ะแต่บางอย่างถ้ายืดหยุ่นได้นิดนึงมันจะทำให้งานมัน flow มากขึ้น นะคะประตูเงินเปิดเป็นประตูเงินหมุนหรือเปล่านะคะ ถูกแล้ว สถานการณ์รอบข้างเหมือนไม่ค่อยดีในนี้มันขึ้นว่าจะ ผันผวนเอาแน่เอานอนไม่ได้บางทีก็เจอคนอารมณ์แปรปรวนแล้วคุณก็หงุดหงิดแล้วคุณก็จ้องจับผิดด้วยบางทีไพ่แบบเนี้ย นะวันนี้เจอคนแบบนี้คนคนเดิมเนี่ยมาพูดแบบนี้อีกวันนึงมันเปลี่ยนคำพูดอีกแล้วคุณก็จ้องจับผิดคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะยังไงฉันเก็บข้อมูลอยู่นะอารมณ์นี้นะเพราะฉะนั้นในนี้มันขึ้นว่าคิดเยอะมากเกินไปจ้องจับผิดคนอื่นมากเกินไปเราเนี่ยแหละที่เครียดเนาะ เงินยังหมุนได้อยู่โดยเฉพาะใครที่บริหารจัดการเรื่องเงินดีมีก๊อก2ก๊อก3เนี่ยอันนี้ work นะคะภาระเยอะประตูรักก็ยังเปิดอยู่แต่ว่าสัปดาห์นี้ระวังเรื่องหึงหวง ใครทำผิดอะไรไม่ได้เลยเพื่อนทำผิดแฟนทำผิดคนร่วมงานทำผิดไม่ได้เลยแต่พอเราทำผิดบ้างเนี่ย ไม่ว่าอะไรอันนี้ก็ไม่ดีระวังเรื่องหึงหวงระวังเรื่องของการจ้องจับผิดทั้งคนที่เรารักทั้งแฟน เนาะงานค่อนข้างจะเยอะเงินยังหมุนได้แต่ภาระเยอะนิดนึงโสดสเปคสูง อันนั้นก็ติอันนี้ก็ติไม่รู้จริงปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ลงจากคานสักทีรักก็ไม่หวานด้วยเนาะสุขภาพสัปดาห์นี้ ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายบางทีต้องระวังเรื่องริดสีดวงเรื่องลำไส้นะจ๊ะเนาะหัวเข่าข้อก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันอายุขนาดนี้ทำไมอ่ะข้อไม่ค่อยดีหรือน้ำหนักขึ้นลดน้ำหนักหน่อยก็ดีนะจ๊ะ เนาะรวมๆพี่หวานก็มองว่าโอเคอยู่แต่เราจะคิดเยอะไปหน่อยช่วงนี้เครียดไปหน่อยนะคะมาต่อ คุณที่เกิดพ.ศ. 2521อายุ46ย่าง47นะคะม้าในรั้วจ้ะ ประตูงานเปิด22 23 24ดีจังเลยโดดเด่นสำหรับนักพูดนักขายนักเขียนนักประชาสัมพันธ์แต่ข้อเสียคือบางทีเนี่ยคำพูดคำจาเนี่ยก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากเป็นสีไพ่ดีมาแต่ต้นขอให้ดีมาดูใบที่2นะถ้าใบที่2ไม่ดีนะคำพูดอาจจะสร้างปัญหาให้เราก็ได้นะนั่นไง ปากไวจะไม่ดี ประตูงานเปิดประตูเงินก็ยังเปิดอยู่จะมีเงินเหตุปุบปับให้ต้องเสียเงินมีเหตุให้ต้องจ่าย อาจจะมาจากการลงทุนมาจากการเสี่ยงมาจากการซ่อมแซมรถหรือมาจากการเดินทางก็ได้บางทีก็เงินหายลืมของลืมรหัสบัตรลืมรหัสนู่นรหัสนี่และจะเจอคนใจร้อนด้วยอย่าใจร้อนซะเองปากไวจะมีปัญหาทายแล้วนะปากไวคำพูดเนี่ย บางทีความคิดอ่ะ มันเหมือนจะไวกว่าคำพูดแต่บางทีปากคุณจะไวกว่าความคิดน่ะเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีก่อนพูดนะคะประตูรักก็ยังเปิดอยู่พูดดีๆรับทรัพย์มีคน support แต่ประตูรักก็ยังดีไพ่แบบนี้บางทีแฟน support คนในครอบครัว support หรือจะเจอคน support นะคะสัปดาห์นี้ดีจ้ะ มีปัญหาเรื่องเงินมีคนช่วยบางคนจะมีคนออกทุนให้เงินหรือช่วยเหลือถ้าการเงินติดขัด อย่าใช้เงินเกินตัว นะคะเนาะห้ามใช้เงินเกินตัวนะคะช่วงนี้จะมีคนมาแบบว่ากระทุ้งมาพูดจาแรงๆเนี่ยดูสิ มีคนร้ายๆอ่ะมากระทุ้ง มาพูดถ้าคุณหงุดหงิดปาดไวไปยุ่งกับเขาปัญหาเกิดนะเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งดีกว่าเนาะนะคะสู้ๆอ่ะอันนี้งานดีเงินดี บริหารจัดการให้ดีก็แล้วกันนะคะโสดมีโอกาสพบรักมีโอกาสเจอคน support การเงินให้ขยันจากสัปดาห์นี้เป็นจังหวะเรื่องเงินเรื่องทองเนาะส่วนใครมีเรื่องรีบๆต้องเดินทางปุบปับมีคนมาหาแบบปุบปับไม่คิดจะมาแล้วมาถ้าเป็นคนที่อยากให้มาก็ดีเนาะนะคะ บางทีไม่อยากให้มาอารมณ์นี้นะคะมาต่อจ้ะมีไหมไม่อยากให้ใครมาหานะคุณที่เกิดพ.ศ. 2509อายุ58ย่าง59ม้าเดินถนนจ้ะ ประตูงานถามว่าเปิดไหมก็เปิดอ่ะมันเป็น feel แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหมือนงานจะดีแล้วดีไม่สุดบางทีมันก็เบื่อบางคนก็นอนไม่ค่อยหลับบางคนก็กังวลใจเรื่องงานกังวลใจแบบไม่มีเหตุผลก็ดีงานเนี่ยพ่อบ้านแม่บ้านก็เป็นงานของคุณนะเพราะฉะนั้นดึงให้เข้ากับตัว นะคะทุกคนมีอาชีพ บางคนมีอาชีพตกงานบางคนมีอาชีพเป็นพ่อบ้านแม่บ้านอาชีพของเรานั่นแหละถ้าตกงานอยู่อย่ามัวแต่คิด ไปสมัคร อย่าคิดมากอย่าขี้เกียจนะคะ ประตูเงินยังเปิดจ้ะคนค้าคนขายขยันเลย เนาะเงินยังโอเคอยู่นะคะมีดวงตอนแรกอ่ะไม่ไปไหนไม่อยากเจอใครบางคนก็เครียดเรื่องเสื้อผ้าบางคนก็เครียดเพราะว่าจะต้องไปออกงานสังคมบางทีก็เครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่กลางสัปดาห์25 26กับดี ไปเที่ยวไปพักผ่อนอยู่คนเดียวบางทีมันก็อาจจะไม่ work นะคะประตูรักปิด ตายแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องของความคิดมันเป็นเรื่องของอารมณ์มันเป็นเรื่องของเรื่องเก่า เรื่องเก่าปัญหาเดิมนะคะไพ่ถ้วยอ่ะมัน6ถ้วย5ถ้วย15 5ถ้วยมันเรื่องของคน เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของกลุ่มคนหรือใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกคิดไม่ดีเครียดหรือคิดลบปล่อยผ่านมันไปในนี้มันบอกว่าปัญหาเก่าปัญหาเดิมเรื่องเดิมอย่าเอามาคิดให้ปวดหัวโรคสมอง ต่อให้มันมีปัญหาเรื่องเดิมวนกลับมาให้เครียดถ้าคุณคิดบวกถ้าคุณปล่อยผ่าน ให้อิสระกับตัวเองเนี่ยบางทีประตูมันเปิดอ่ะเราก็ต้องปล่อยผ่านเราก็ต้องปล่อยวางด้วยเหมือนกันมันถึงจะโอเค สัปดาห์นี้คนมีคู่บางทีจะน้อยอกน้อยใจแฟนบางทีก็เรื่องเก่าเรื่องเดิมนั่นแหละแต่บางทีก็คิดมากไปเองนะจ๊ะ โสดอย่าให้คุณโสดไปก่อนเพราะคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครหลายๆคนยังตัดใจจากรักเก่าไม่ได้บางคนมีรักใหม่ในขณะที่รักเก่ายังอยู่ยังค้างคา คุณไม่พร้อมที่จะไปหรอก ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหน้ามืดไม่ค่อยสบายตัวกลางสัปดาห์แฮปปี้มากเป็นพิเศษเนาะสู้ๆจ้ะนะคะต้องเป็นกำลังใจให้คุณนะในนี้มันขึ้นว่าบางทีมันก็อยู่ที่เราเนี่ยแหละนะคะนะเป็นกำลังใจให้ เงินที่หวังเงินที่รออาจจะยังไม่ได้แบบ 100% งานบางอย่างดีงานบางอย่างไม่สำเร็จอย่าเอามาคิดให้มันเกิดดราม่าเนาะเป็นกำลังใจให้จ้ะต้องผ่านไปให้ได้สัปดาห์นี้นะคะ เนาะปัญหาเก่าเรื่องผิดพลาดของเราจำไว้เป็นบทเรียนแก้ไขแล้วไม่ทำซ้ำส่วนคนไม่ดีคนที่ทำให้ผิดหวังซ้ำซากปัญหาเก่าปัญหาเดิมเป็นเพราะเรารับเขาเข้ามาในชีวิตหรือเปล่าเป็นเพราะเราฟังเสพมากเกินไปหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นบางทีมันต้องถอยเนาะ ต้องอยู่ในมุมที่มีความสุขจริงๆ นะจ๊ะเพราะบางทีที่พูดเนี่ยไพ่แบบเนี้ย มันเหมือนคุณอยู่ในคอมฟอร์ตโซนนะ แต่คุณดันเปิดประตูเปิดหน้าต่างให้ข่าวมันมาให้คำพูดของคนอื่นมาให้ความคิดของคุณมันทำร้ายตัวเราเองนะจ๊ะเนาะสู้ นะ จริงปะ อีกานี่มันเหมือนถึงข่าวสาร ประตูของเราเราก็ปิดด้วยเราก็เปิดไว้มันเหมือนเปิดให้คนอื่นให้ความคิดให้อะไรเงี้ยมาทำร้ายเราเองสู้ๆจ้ะเนาะอ่ะมานะคะ วันนี้พี่หวาน แบตจะหมดแล้วลุ้นระกาจะทันไหมโอเค จะทันไหมนะคะ ม้าในสนามรบจากเกิดพ.ศ. 2545อายุ22ย่าง23อ่ะประตูงานสะดุดสักนิดนึงเป็นจังหวะของการพักยอดขาย drop รอเงินรอข่าวรอของอารมณ์นี้นะ นะคะโอ้อย่าใช้อารมณ์เรื่องงานนะสัปดาห์นี้ประตูงานไม่เปิดแบบ 110% อ่ะมันเป็นการรอ ประตูเงินปิด เรื่องไม่คาดคิดสถานการณ์แย่คนคิดลบ อย่าเสียเงินเสียทองกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ถ้าเสียไปแล้วก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่าอาจจะมีปัญหา ค่าใช้จ่ายจะเยอะมากเป็นพิเศษในช่วงนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่คิดว่า ไม่จำเป็นต้องจ่ายแต่จ่ายบางคนอาจจะช็อตก็ได้นะเพราะฉะนั้นบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีประตูรักก็เหมือนต้องพักไว้ก่อนสุขภาพดูแลให้มากเป็นอันดับหนึ่งทั้งตัวเองและคนอื่นเพราะบางทีคุณจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นหรือคนที่บ้านอาจจะป่วยก็ได้เนาะนะคะกับแฟนรักไม่ค่อยหวานจะหงุดหงิดชวนทะเลาะ คนทำงานประจำจะเจอวุ่นวายถ้าคุณเตรียมพร้อมไม่ดีนะคนค้าคนขายไม่มีของส่งบริหารจัดการไม่ดีไม่รอบคอบจะโดนตำหนิมีปัญหามนุษย์ป้าหรือโดนผู้หญิงคนนึงทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจให้อดทนจ้ะสัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาสักหน่อยเนาะอย่าอินไปกับเขานะจ๊ะอย่าไปยุ่งกับเรื่องเสี่ยงๆแต่ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงๆก็เตรียมตัวให้พร้อมรับกับสถานการณ์นะจ๊ะสู้ๆจะได้ข่าวไม่ค่อยดีที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ช่วงที่ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษคือ25กับ26ตั้งแต่16นาฬิกาเป็นต้นไป ค่ำๆมืดๆอย่าออกไปไหนใครมาพูดอะไรมาทำอะไรอย่าไปเชื่ออย่าไปอินเนาะ บางทีเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเยอะแต่รู้สึกไมเกรนขึ้นไม่ค่อยสบายนะคะสู้ๆจ้ะ โชคก็ไม่เด่นด้วยนะสัปดาห์นี้ อ่ะครบนะคะเอาสีเสริมดวงมาหน่อยสินะคะเอาไพ่ใบนี้จ้ะ ไพ่ผู้วิเศษ โทนเขียวโทนฟ้า นะคะ เสริมดวงเนาะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ ระวังปากระวังคำพูด อย่าสัญญิงสัญญา อย่ารับปากอะไรใครไว้หรืออย่าไปบนที่ไหน เป็นการเสริมดวงนะ แต่ถ้าไปบนแล้วไปแก้สักหน่อยก็จะดี นะจ๊ะ แบ่งบุญให้เจ้าที่เจ้าทาง work นะคะ เนาะ เลขจ้ะ 4501 สัปดาห์นี้บางทีถ้าตามเลขเก่ามากเกินไป มันอาจจะไม่โดนนะ สื่อมันไม่ขึ้นอ่ะเอาเป็นว่าอย่าเล่นเยอะโชคไม่เด่นนะจ๊ะ